สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง จี พี เอส Watch นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมนะครับนาฬิกา Mido Commmander รหัสตัวถัง แปดสองหกเก้า นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมเคยรีวิวมาแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้ตัวนั้นเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่สนใจนาฬิกา Mido Commmander ที่เป็นหน้า สิบสอง ดอกไม้เนี่ยรหัส แปดสองหกเก้า เนี่ยนะครับต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรือนนี้เนี่ยมาพร้อมกับสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากเลยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้นะครับว่าการดูรหัส แปดสองหกเก้า กับ แปดสี่เจ็ดเก้า เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเอาหน้าปัดตัวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรหัสของ แปดสี่เจ็ดเก้า นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส แปดสี่เจ็ดเก้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหน้าปัดอะไหล่นะครับ ที่ผมได้มาจากกลุ่มมือสองเนาะ ผมเนี่ยตั้งใจจะซื้อมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับ แล้วก็ได้เปรียบเทียบกันนะครับว่าว่าระหว่างหน้าปัด แปดสี่เจ็ดเก้า กับ แปดสองหกเก้า เนี่ยมาต่างกันยังไงนะครับ อ่า ก่อนอื่นเนี่ยจุดที่สังเกตหลักๆเลยนะครับ จะเป็นจุดที่เขียนคำว่า Ocean Star Datoday นะครับ ก็คือตรงข้างซ้ายของผมนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือหลักครับ หลัก สิบสอง ดอกไม้นะครับ หลัก สิบสอง ดอกไม้ของหน้าปัดที่เป็น แปดสี่เจ็ดเก้า เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะมองดีๆนะครับ นาฬิกา Mido ที่เป็นหน้า สิบสอง ดอกไม้ที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ หลักทุกอันเนี่ยนะครับ เวลามันโดนแสงเนี่ยนะครับ อ่ะ มันจะต้องสะท้อนแสงออกมาแล้วมันจะเห็นเหลี่ยมมุมที่ชัดเจนนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าหน้าปัดเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่าหลักตัวนี้นะครับ เริ่มหลุดลงไปแล้วนะครับ ขอบจุดดำๆเนี่ยเริ่มหลุดไปแล้วเนี่ยนะครับ หลายหลักเลยนะครับที่เริ่มหลุดไปแล้วเนี่ยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าปัดแท้นะครับของ แปดสี่เจ็ดเก้า นะครับ จุดที่สังเกตเนี่ยนะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัวหนังสือของไอตัวด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ตรง Ocean Star เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัว S นะครับ เราสังเกตที่ตัว S นะนะครับ ตัว S ตัว S ตัวฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะตัวเล็กกว่านะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะหนากว่านิดนึงนะครับ จะหนากว่านิดนึง แล้วก็ตรงขวามือผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเรียวบางแล้วก็คมกว่านะครับ ในรหัส แปด แปดสองหกเก้า นะครับ แล้วก็ตรงหลักครับทุกคน หลักเนี่ยเรามาดูตรงด้านขวามือของผมนะครับ หลักตัวนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็มีการเล่นแสงที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ หลักทุกตัวเนี่ยนะครับยังอยู่ครบสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ซึ่งเป็น รหัสที่ค่อนข้างที่จะ หายากแล้วก็ได้รับความสวยงามนะครับ และ ค่านิยมของการสะสมนาฬิการุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเทียบกับตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มามือสองเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมว่าหลักเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเลยนะครับเนี่ยเวลามันโดนแสงเนี่ยนะครับ มัน ขอบดำๆมันหายไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าปัดเนี่ย นะครับเหมือนจะไม่ค่อยคมเลยนะครับ แล้วก็ตรงสวิตช์นะครับ ตรงสวิตช์เนี่ยที่สวิตช์เนี่ยครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว S ของตัวนี้เนี่ยจะหนามากๆเลยนะครับ เพราะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าปัดที่ผ่านการเขียนมาขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า เป็นหน้าปัดที่ผ่านการเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น original นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือเนี่ยตัว S เนี่ย นะครับ หรือว่าตัว T หรือตัวอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันจะบางแล้วมันจะคมกว่า นะครับ มันจะบางแล้วคมกว่า แล้วหลักของมันเนี่ยนะครับ หลักของ แปดสี่เจ็ดเก้า กับ แปดสองหกเก้า ก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ หลักของอันนี้เนี่ยมันจะมีการแต้ม แต้มสีดำนะครับ โดยที่สีตัวนี้เนี่ยมันสามารถขูดออกมาได้นะครับ เนี่ยผมลองขูดให้ดูนะครับ นี่ นี่ตัวนี้ขูดออกมาได้ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีการ ตัวขอบมุมนี้นะครับ มันจะมี มันจะมี มิติขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะนูนขึ้นมาแล้วก็จะมีขีดดำตรงนี้นะครับ ซึ่ง แปดสองหกเก้า เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรหัสที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็หายากนะครับ สวยและหายาก ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันมีข้อเสียนะครับสำหรับนาฬิกา Mido ที่เป็นรหัส แปดสองหกเก้า เนี่ย ข้อเสียของมันก็คือว่า คนที่ข้อมือใหญ่ๆเนี่ยนะครับ จะใส่ไม่ค่อยได้ เพราะว่า บานพับเนี่ยนะครับ เป็นบานพับแบบสั้น นะครับ เป็นบานพับแบบสั้น คนที่ข้อมือใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เขาจะต้องใส่ โดยที่ข้ออ่าวงรอบตรงนี้เนี่ยนะครับ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนนะครับ ใครที่ข้อมือขนาด สิบแปด เซนเนี่ย ผมคิดว่า ไม่อาจจะใส่นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ เป็นบานพับแบบสั้น นะครับ ระยะของสายเนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ ส่วนใครนะครับที่ซื้อนาฬิกาจากผมไปนะครับ แล้วข้อมือใหญ่เกิน สิบแปด นะครับ ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นบานพับยาวนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะให้ไปสองอันนะครับ ใครที่ซื้อของผมไปเนี่ยจะรู้ดีนะครับ ว่าผมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครที่ข้อมือใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ใคร ผมจะเปลี่ยนบานพับตัวนี้เนี่ยเป็นบานพับยาวให้ แล้วจะแถม อันเดิมเนี่ย original ของมันเนี่ยไปให้ด้วยนะครับเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราอยากจะเอาตัวนี้เนี่ยเป็นต้นแบบของการสะสมนะครับเราจะได้รู้ว่า เฮ้ยเรามีต้นแบบที่ดีแล้วก็สมบูรณ์เวลาเราขายต่อในอนาคตเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีอะไหล่เดิมอยู่นะเรามีอะไหล่เดิมอยู่ เราก็จะขายได้ราคามากขึ้นนะครับ เราก็จะขายได้ราคามากขึ้น ผมเชื่อนะครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับนาฬิกา Mido Commmander รุ่น สิบสอง ดอกไม้เนี่ยนะครับ ราคาจะไปไกลมากๆเลยนะครับราคาจะไปไกลมากๆเลยแล้วใครที่ชอบสะสมนาฬิกาเนี่ยนะครับผมมองว่าการสะสมนาฬิกา Mido หน้า สิบสอง ดอกไม้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับกระแสกำลังมาเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับราคาเนี่ยไม่ได้สูงนะครับราคาไม่ได้สูงแล้วตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นกันอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน บาทนะครับอย่างเก่งก็ประมาณ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าซื้อเข้ามานะครับก็ สี่ห้าพัน แล้วนะครับ สี่ห้าพัน แล้วแล้วยังไม่รวมการ service อีกนะครับ ยังไม่รวมการ service อีกนะครับค่า service ค่าเขียนพรายน้ำค่าทำกันน้ำทำระบบกันน้ำเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำให้มันจบนะครับทำให้มันจบแล้ว มันไม่มีปัญหาภายหลังนะครับเราก็ต้องจ่ายเงินค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมเปิดขายเรือนนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท นะกับนาฬิกาที่เป็นรหัส แปดสองหกเก้า ที่สภาพสวยนะครับหน้าปัดตัวนี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นหน้าปัดที่ค่อนข้างสวยที่สุดนะครับเป็นหน้าปัดเดิมที่สวยที่สุดนะครับที่ผมเคยได้มาเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าเสี้ยนอะไรไม่มีเลยนะครับ ที่แบบเป็นริ้วรอยของการใช้งานหรือการแกะของช่างเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะครับ นะหน้าปัดเนี่ยวิธีการซื้อเนี่ยนะครับเราควรที่จะซื้อหน้าปัดที่มันสวยๆแล้วก็ตัวได้ตัวแท้เดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเปิดขายอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับรวมส่งนะครับนาฬิกาเรือนนี้ผ่านการ service มาแล้วนะครับและผมรับประกันนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่แท้เดิม original นะครับถ้าสมมุติว่าท่านไปตรวจสอบมาแล้วนะครับพบว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยไม่แท้นะครับผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ใครที่ซื้อนาฬิกาจากช่องผมไปเนี่ยเขาจะทราบดีนะครับว่าผมเนี่ยเคลมจริงนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ดีผมซื้อคืนนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่านาฬิกามีปัญหาเนี่ยผมรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบหมดเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมเปิดขายอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับราคานี้รวมส่งนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ข้อมือใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะแถมบานพับให้ด้วยนะครับ โอเคใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า ดูเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับว่าความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ ค่อนข้างหลวมนิดนึงนะครับ ผมเป็นคนข้อมือเล็กนะครับ อ่า ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้สวยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นนาฬิกา แปดสองหกเก้า ที่สภาพเดิมๆเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับกับความสวยงามนะครับของนาฬิกา Mido หน้า สิบสอง ดอกไม้เรือนนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยผมเปิดขายอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท นะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อมาทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ